ขอบคุณครับรักเช่นกันครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับดูบอลเล่นสนุกนะ อ๋อครับ ขอบคุณครับ
สสคลองหลวง
ได้ลูกทานเด็กชอบมากแล้วอ๋อข้าวเกรียบใช่ไหมฮะอ๋อได้ได้ได้ ได้เดี๋ยวให้ลูกกินแต่พ่ออาจจะกินก่อน
ผมตามบอลไทยมาตั้งแต่ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลตะวันศรีป่านเอ่ออัลเฟรดใช่ไหมครับโชคทวีพรหมรักก็เป็นแฟนบอลไทยมายาวนานแต่ว่าก็พอหลังๆก็อาจจะไม่ได้ตามเป็นรายละเอียดเป็นใครแต่ก็นั่งดูเมื่อกี้ก็เห็นชอบคุณพิชานะพิชาแกก็เก็บครองบอลอะไรได้ดีหรือว่าน่าสนใจแล้วก็คริสเตนก็เล่นได้ดี ก็อยากจะลองดูเพราะว่า มีสสเชียงรายเป็นผอป่านเนี่ยแกก็อยู่ทีมเชียงรายยูไนเต็ดมาก่อนก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้บอลไทยมันจะพัฒนาเป็นยังไงต่อได้บ้างอะไรอย่างนี้นะ ค่าเฉลี่ยส่วนสูงของนักบอลไทยสูงเท่าไหร่
น่าจะประมาณร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบสามใช่ไหมคราวนี้เนี่ยผมก็สนใจวิธีทำบอลของโค้ชรุ่นใหม่ๆนะอย่างของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจูเลียนอายุแค่สามสิบ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เขาก็บอกว่าน่าสนใจก็วิทยาศาสตร์การกีฬาจิตวิทยาการกีฬาเทคโนโลยีการกีฬาเขาวัดหมดเลยว่าแต่ละเวลาส่งบอลเนี่ยยาวสั้นแค่ไหนแล้วไหนเวลาเล่นบอลแล้วมันเป็นกระตุกตัวแค่ไหนอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่ารู้สึกว่า พรสวรรค์ แล้วก็ ความสามารถเฉพาะตัวของนักบอลไทยตั้งแต่ผมดูมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่แพ้ใครในเอเชียแต่ว่าที่เหลือเรื่องสามเรื่องเนี่ยก็คือวิทยาศาสตร์การกีฬาจิตวิทยาการกีฬาแล้วก็เทคโนโลยีการกีฬาที่โค้ชสมัยใหม่เขาใช้กันก็อยากจะดูว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มาขอความรู้จากผอ.ปานไปด้วยเพราะว่าเขาก็ทำทีมเชียงรายมานานแล้วตอนนี้ก็มาเป็นสสให้ผมก็จะเป็นสสสายกีฬาของพรรคเราก็จะได้ดูแล้วว่า ในอนาคตมันจะมีโอกาสที่ช่วยกันพัฒนาทั้งลีกได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ตามบอลนานก็เลยไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนเป็นทีมไหนแล้วแต่ว่าก็ลองแวะมาดูบ้างเลยครับ
แล้ว มวลรวมสนามเป็นไงบ้างครับ
คือคักครับคือคักคือคักก็อยากให้คนมาดูกันเยอะๆเพราะทุกอย่างอย่างที่บอกจิตวิทยาการกีฬาถ้าแฟนๆสนใจนักกีฬาก็มีกำลังใจในการถ่ายเตะเนาะก็อยากจะให้คนมา ใช้เวลากันให้มีประโยชน์กับครอบครัวในวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ที่มาดูกันเยอะๆครับค่าตั๋วก็ไม่ได้แพงมาก
คุณกับคุณขอบอกเป็นที่น้ายครับฝากถึงผู้แฟนบอลไทยไม่ว่าจะเป็นไทยลีกทีมชาติหรือเป็นขาประจำอะไรก็แล้ว
ก็คงไม่ต้องบอกว่ายังเหมือนยังเหมือนกับการเมืองไทยครับ อย่าอย่าเพิ่งหมดหวังเพราะว่าถ้าเกิดเราหมดหวังแล้วเราเลิกสนใจเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะอะไรที่เราโฟกัสมากๆมันก็จะยิ่งขยายออกเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนกีฬาทีมชาติไทยทุกกีฬาก็อยากจะให้ช่วย
ขอความร่วมมือทุกท่านที่เข้าชมคอนเสิร์ตนะครับเข้าห้องน้ำเรียบร้อย